ใครเก็บได้เก็บเอานะคะวันนี้ไม่ได้เก็บช่วยใคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บบลูเบอรี่เด้อพี่น้อง บ่ค่อยมีล่ะค่ะ คนเนี่ยเก็บเบิดเนาะ มันก็บ่อันนี้ปานใดลมแห้งแห้งเด้อค่ะ นั่นพี่น้องดกดกลูกใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะ ลูกใหญ่ๆปีนี้แหม่ แต่ว่าคนเก็บหลายหลาย
เรียกมาริโยก็ยู มาริโยก็แล้วแต่อารมณ์นะทีเดียวเอ้ยมีพวกกล้า
โอ้ยเก็บพี่น้องจ้ะ
อ๋อไม่ได้มีเลนดาจะ
งามงามลูกนี่แหม่พี่น้องเดี๋ยวจะให้อัน
ชอบชาว
ลูกไส้อัน เพิ่นว่ามันลูกหน่อยมันบ่หน่อยเด้อพี่น้องมึงดูนี่
เอาก่อนเอาเรียนไปก่อนแล้วคุณนะจ๊ะ
ดก เพิ่นให้ลูกไส้เก็บพี่น้องจ้ะ
ยานที่ มันจะพูดกับพูดกับพูดกับ ไม่ใช่
อ่า เนี่ยลูก พี่น้องจ๋า ง่ายดกละเห็นแล้ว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 วันนี้
ตะกอนนั่นเศษเยอะ
ใช่ใช่
เนี่ยลูก
ไอเอ่อไอ้ตมหน้าแดง
นั่นไงทั้งหน้าลูกนั่นไงน่าฟอร์ดิ
อ๋อ
ๆเออใช่
ยาวนะ
เออ
เออ
โอ้ยไอ้นี่เคยประตูเอ่อตรงลายเอ่อกรอแก๊สน่ะ
เออ
ทับหัวมันนะเป็นลมเลยนะเธอไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
Zie je nou? Zie je, schatje?
Mhm.
Heb je mama gezien?
Ja, jouw hand.
Ja, mijn hand.
Ja.
Deze?
แต่ก่อนเห็นอยู่นะอันนี้ไม่
Heb je
อืม
ค่อยเห็น คนชื่อตน
โหนั่งตรงข้ามพี่ก็เอาส้มไปกิน พี่ก็ขมิบ ตาทีนี้มันก็ขมิบใส่พี่ใหญ่เลย ไม่มีที่จะอยู่ขมิบคนละอย่างเลยนะ
Kan
เออ ฮอดแล้วมาแม่
กำลังกำลัง
ล่มแฮะ โอ้ยมันบ่มี เอาสองโลพนักต้นเจ้าพอดับนั้นนิงอกทเวกิโลอาชีกัน ยะ เหรอบอกต้นเจอสองกิโลมันว่าบ่ค่อยมี เออเอาสองกิโลอืม มันอยู่ทางหลัง เอาทาง ที่ได้มันว่า
Komt tante Ning ook? Nee.
เออเอาอย่างอีก
Nee. Komt tante Ning nou ook?
โอ้ย
Nee.
Of uh,
โอ้ยอย่าเอาคือหมู
Nee.
ik geef eerst aan tante Lies.
หลายย่ำหมูซื้อก็ได้
Ja.
ไป การนี่นี่นี่โซเฟล นี่พี่กิติมา
ฮะ
มานี่เลยเฮีย
ยายา
โอเคเออโอเคจ้าดีจ้านี่ต้นนี้ต้นนี้นี่เนาะต้นเจือนี่การเฟลดันอันเด
เขาว่ามันน้อยเขาเลยบอกเก็บนี่ไงลูกนี่นี่โครน
น้อยเป็นหยัง นั่นนี่มันตัวกิโลต้นเจือ
นี่ไงลูกนี่
Ja?
นั่นเอง
ต้นจะนี่
ตันตะลิง
เนี่ยนี่
Wel, maar mijn emmer.
ยาชกัน
เนี่ยเฮียเฮียเฮียชัด
Maar die geef ik aan tante Lies.
Ja, also mir dann von Tante Lies. Misschien nog een emmer.
เฮียเฮีย
ไม่คนเวียดนามมีดงไหล
ดงใด
แบบนี้แก้ว
ดงใด
สีมันครึ้มเหมือนใบมันก็เลยต้อง หาดู
อย่าใช่
อยู่ข้างล่างอะพี่
อืม
ตกอยู่ข้างบนมันไม่มีรากไม่มีเชื้อต้มแล้ว
ไอ้ใช่ยะ น้องเมีย
มีกระดูกหมูไปสืบปลามาต้ม
เงือดไหลเนาะ
Ik ben bijna vol.
มันจะต้องการ
นี่ใช่มามานี่เฮียผมมามา
Wow, dit is allemaal schimmel.
นึกจะมีปากเด้ออาจจะมาอุ้ยหลายอยู่เดี๋ยวฟังนี่นะคะ
หลายที่ได้ฟังนี่เร็วช่วยกันเยอะ
Mijn emmer is bijna vol.
อืม
แม่นี่ก็โอ้ฉันหอดทิศเด้ฉันก็ฉันหอดไอทิศเด้ฉันเฮ็ดแค่ระบบพี่บาท
แล้วมันว่า
ไรนี่นะโอ้ยโกรธมากรับไม่ได้ทุกวันนี้ว่าให้มันมันยังรับไม่ได้เลยไม่ทำอะไรมากับโมม่องก็เดินนี่นี่ฮะมาหยอกกัน
อืม
จะกินอะไรก็ให้กินไม่ไม่เคยว่าอ้วนสักทีแม่โอ้มันอ้วนแท้เนาะดักเป็นดักจมภาษาไทยนะไม่ต้องภาษาเนเธอร์แลนด์นะโดนเขาด่าอีกแต่ว่าพอให้ว่าสาวจะมาโอนกับชีวิตฉันกับหุ่นฉันว่าซ่า
อืม เออไม่ถึง
อืมเออเป็นยังดอกว่ะมันก็ทำเหมือนกับว่ากันเด้อตอนแรกว่าจะเอาแอมม่ามาอีกอันหนึ่งอยู่แต่ยายคนนั้นเขาเดินหนีแล้วโอ้ยก็เหมือนเดิมมันอยู่ตรงนี้
Mijn emmer is bijna vol.
แต่สีมันกลมกลืนเลยนะวันนี้น่ะ
ใส่แว่นตา
เพราะมันไม่มีแดด
ใส่แว่นตาปะพี่ทางนี้เยอะนะหนูจะเต็มถังเลยนะ
แล้วเธอเก็บยังไงไม่เต็มถังเนี่ย
เอามีมือเปล่าก็ลูบ
เธอชวนพี่คุยเนี่ยพี่เก็บไม่ได้เลยเนี่ย
เอาปากพูดแล้วมือเก็บสิคะไม่ใช่ว่ามืออยู่
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเก็บไปน้ำเถียงกันไปน้ำเรื่องคุยบ่คุยผู้หนึ่งคุยได้เก็บ
อุ้ยมดปากแค่แต่เนี่ย
คุยไปเก็บไปมาเด้อพี่น้องมาเก็บด้วยกันเด้อค่ะเด้อหลายคักหลายแน่เนี่ยมา
หลายไป
มาก้นถ้วย
บ้านเฮาเอิ้นหมักติงใจ
มาก้นถ้วย
นี่ไงหมักอมสวยจัง
นี่ลามาก้นถ้วยเลยนี่ค่ะ
เขา
มันมี
บางคนเขาเอ บักแม็ก
อืมมันไม่ค่ะ
เสียมาทางนี้ยังวะ
เนาะ
กำลังจะไป ไปยังไม่มาสักที
อืม
Mijn tip is al bijna vol.
อือ
Mijn tip is al zo.
อืม
หนูก็เลือกไป ลูก
Wil jij niet vullen?
หนูไม่เลือกเพราะแมมเลือก
เดี๋ยวค่ะพี่น้องจ้าเก็บมาเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะลมแห้งเลยเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Nang Mew เด้อค่ะ ไปเป็นกำลังใจนะพี่น้องจ้า Nang Mew พ่อแหละพี่น้องจ้าเต็มคู่ทางแหละจ้ะนั่นแหละค่ะ หลายอีหลีเด้อ ลมแห้งแห้ง แต่ว่ากับมวนจ้ะมากับพี่เพิ่นคือเก่าละจ้ะ นี่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆอวบๆกับลูกชาย ลูกชายเพิ่นก็ได้เต็มทางเพิ่นละจ้ะ เก็บแกงให้อย่าง นะคะเนาะพอละเด้อพี่น้องจ้าบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าจ้า